ต้องบอกเลยว่าทำเอาเซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของไฮโซชูชัยนะครับหรือว่าคุณชูชัยชัยฤทธิเลิศนะครับได้ออกมาเปิดตัวคบหากับดาราหนุ่มหล่อชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มบิ๊กทองภูมิกลางงานอีเวนต์แถมยังมีการโชว์จุ๊บปากแสดงความหวานกันอย่างดูดดื่มอีกด้วยนะครับจนทำเอาคนทั้งงานต่างเซอร์ไพรส์กันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับและเชื่อว่าตอนนี้ชื่อของไฮโซชูชัยนะครับก็กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากตอนนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับก็อยากจะรู้ว่าคนนี้เขาคือใครกันแน่ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักประวัติของคุณชูชัยกันนะครับบอกได้เลยว่าดีกรีแล้วก็เส้นทางชีวิตนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ ซึ่งสำหรับไฮโซชูชัยนะครับหรือว่าคุณชูชัยชัยฤทธิเลิศเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้า นะครับในอดีตนั้นมีฐานะที่ยากจนนะครับซึ่งเกิดในสลัมคนจีนแถวตลาดพลูมีพี่น้องทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับซึ่งเป็นพี่น้องแม่เดียวกัน สิบสอง คนโดยคุณชูชัยนะครับเป็นลูกคนที่แปดซึ่งต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันถึง ยี่สิบ คนนะครับในห้องเล็กๆเพียงแค่ สิบหก ตารางวาก่อนที่ต่อมานะครับตอนอายุ เก้า ขวบคุณชูชัยกับน้องๆนะครับจะได้ย้ายตามคุณแม่ไปอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากซึ่งตอนที่คุณพ่อของคุณชูชัยยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ยังพอมีเงินทองใช้บ้างเพราะว่าคุณพ่อของคุณชูชัยนะครับมีความสามารถในการดูพลอยแล้วก็ได้เดินสายซื้อพลอยจากแม่สอดครับส่วนคุณแม่นั้นก็นั่งรถทัวร์ลงมาขายพลอยแถวบ้านหม้อแล้วก็หัวเม็ดนะครับจนกระทั่งคุณพ่อของคุณชูชัยนะครับได้เสียชีวิตไปตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบฐานะทางบ้านก็ยิ่งยากจนนะครับแถมยังเรียนจบเพียงป เจ็ด แค่เท่านั้น และสำหรับเส้นทางการเข้าสู่วงการพ่อค้าเพชรของคุณชูชัยนะครับเริ่มจากในอดีตพี่สาวของคุณชูชัยนะครับเคยรับจ้างขัดแหวนซึ่งคุณชูชัยนะครับก็ได้ช่วยพี่สาวทำงานด้วยนะครับทำให้คุณชูชัยได้ทักษะการวาดแบบแหวนนะครับมาจากการลงบัญชีสินค้าจนกระทั่งอายุ สิบสาม ปีนะครับคุณชูชัยก็ได้ลองเอาแหวนพลอยมาขายที่ร้าน gift shop ของพี่สาวนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเดือนนั้นเดือนเดียวขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับจนคุณชูชัยต้องขอพี่สาวทำเคาน์เตอร์เล็กๆเพิ่มนะครับแล้วก็ได้เอาสร้อยเงินแล้วก็จี้พลอยเล็กๆนะครับมาขายชุดละหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐซึ่งก็ปรากฏว่าขายดีมากๆนะครับเนื่องจากมีชาวต่างชาติสนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับทำให้คุณชูชัยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้โดยปริยายนะครับและจากที่เคยรับมาขายก็กลายเป็นเริ่มรับออเดอร์สั่งทำจิวเวลรี่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับจนกระทั่งผ่านไป สิบ ปีนะครับจากเคาน์เตอร์เล็กๆในร้าน gift shop ก็ได้กลายเป็นร้านจิวเวลรี่นะครับที่ใช้ชื่อว่าร้าน เอฟ เอฟ Jewelry ก่อนจะได้เปลี่ยนชื่อเป็น Gem Place by ชูชัยนะครับแล้วก็เริ่มสร้างธุรกิจจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับจนกระทั่งได้จับเงินล้านและตอนนี้นะครับร้าน Gem Place by ชูชัยนะครับก็ได้ขึ้นห้างแล้วก็โรงแรมดังอีกด้วยจนต้องเปิดแบรนด์ลูกนะครับอย่างร้าน ซี ทู by ชูชัยซึ่งเป็นร้านที่เน้นเครื่องประดับชิ้นเล็กๆนะครับที่ต้องการให้ลูกค้าสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับแล้วก็ตีตลาดออนไลน์นั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ฮือฮาไม่แพ้กันครับก็คือในทุกๆปีนะครับภาพวันเกิดของคุณชูชัยนะครับจะถูกแชร์สนั่นจนกลายเป็นไวรัลอย่างมาก เนื่องจากทุกๆปีนะครับจะมีการจัดแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับที่ไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆ โดยได้ขนเครื่องเพชรมูลค่ามหาศาลนะครับมาโชว์ในงานวันเกิดแต่ละปีไม่เคยต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแถมยังมีดาราหนุ่มหล่อสาวสวยแต่งตัวจัดหนักจัดเต็มมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งอีกด้วย เรียกได้ว่ากลายเป็น Talk of the Town สร้างเสียงฮือฮาในทุกๆปีกันเลยทีเดียวครับ จนกระทั่งล่าสุดนี้นะครับทางด้านของนักแสดงหนุ่มชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มบิ๊กทองภูมิก็ได้ไปร่วมงานอีเวนต์โชว์เครื่องประดับของคุณชูชัยนะครับก่อนที่จะทำเอาคนทั้งงานเซอร์ไพรส์แล้วก็ฮือฮากันเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่หนุ่มบิ๊กทองภูมิได้ออกมาประกาศกลางงานนะครับว่าตนเองนั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับคุณชูชัยนะครับพร้อมกับได้ทำการคุกเข่าขอเป็นแฟนแล้วก็จุ๊บปากต่อหน้าทุกคนอีกด้วยนะครับจนทำเอาคนทั้งงานต่างตกตะลึงแล้วก็มีแฟนคลับที่แห่เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบเลยทีเดียวครับ
เป็นแฟนกับเราปะ ถ้า แต่ว่าจริงๆวันนี้มีเรื่องหนึ่งอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับ แล้วผมก็ได้ลง ไอ จี หรือว่า TikTok ไปตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมคุยนะฮะอยู่กับคนคนนี้นะฮะเธอนั่นแหละนะฮะหันมานี่ฮะ หันมานี่ฮะ แต่วันนี้ฮะปกติมีแต่คนสั่งแหวนนะจากเขาแต่วันนี้ผมมีแหวนให้เขาครับ เป็นแฟนกับเราปะ ถ้าใครอยากให้เขาเป็นแฟนกับผมนะขอเสียงกรี๊ดดังๆทีได้ปะ
เริ่มตรงนี้นะ
เป็นแฟนกับเราไหม
อุ้ย คือบอกก่อนนะคะ อันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะ มีแค่
เอาเป็นเป็นเป็น
เออเริ่มเนาะ
ชัวร์นะ แต่เราขออย่างเดียวคืออยากทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตให้มีความสุขโอเค
โอเคครับ
โอเค enjoy ทุกวันขอเสียงปรบมือหน่อย ตัวเองอยากใส่นิ้วไหน
เออ แล้วอย่างนี้เราจะเคลียร์กับการยังไงล่ะ การก็จะโพสต์ไหมอ่ะ เธอต้องปกป้องพี่ชูชัยด้วยนะ
เฮ้ย ทำไมเธอมือสั่นอ่ะเธอตื่นเต้นทำไม
พี่ชูชัยเขาสู้ไม่ได้นะเขาเป็นคนเถียงไม่ไม่ไหวนะ
โอเค เดี๋ยวหาว่าเป็นแฟนจริงแฟนปลอมนะ
โอ้
เราเห็นคู่เด็กทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้โอเค ขอให้ทำงานนะแล้วก็ enjoy กับชีวิตทุกวันนะฮะตอนนี้ก็คือ enjoy ชีวิตและทำงานให้เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขพอ happy happy นะครับแล้วก็ขอให้ขายได้เยอะแล้วก็ฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะช่วยสนับสนุนเพชรจากคุณชูชัยด้วยนะขอเสียงดังๆทีนึงแล้ว
ไม่เคยเห็นพี่ชูชัยสตันนะคะ แต่ต้องบอกเลยวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะเอาเรื่อง
พูดได้แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งปิดนะจ๊ะ
เออแบบว่าในในชีวิตได้ออกมาเล่าสู่สายตาประชาชนนะครับว่า ยุคนี้สมัยนี้ความรักเปิดเผยนะครับ เรา นี่ค่ะ อันนี้คือ มอบให้กลับบ้านไปเลยนะคะ โอ้เป็นเจ้าชาย เธอมันเพชรทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาแล้วค่ะเพชรนี้นะคะเป็นเพชรไฮไลท์ของงานด้วยนะคะ ชูชัยไดมอนด์ฟรอ
ลงมาเลยค่ะ
เอาไม่ใช่ค่ะประคองลงมาเลยค่ะ
หมุนแล้วเหวี่ยงค่ะเหวี่ยง
อุ้ย อุ้ย เธอ
โอ้ยเสียงเป็นเสียงกันนะ
ปุ๋ย ฉันอยากรวยบ้างจังเลยอ่ะ
โปรแมนติกไม่ธรรมดาเลย
ฉันอยากรวยเป็นเศรษฐี ฉันต้องทำบุญด้วยอะไร
ทำบุญได้เองนะคะคุณ
ดูสิ ดูสิโอ้ยค่ะว่าเค้กนั้นจะข้ามมาถึงคุณชูชัยโดยวิธีใดนะคะ
ก้อนใหญ่มาก
เดี๋ยวก่อนเค้กเป็นรูปอะไรคะ
นี่เป็นเรื่องโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ชูชัยนับถือมากที่สุดเลยค่ะ
นั่นก็คือ
ใครที่ไปที่อัมพวานะคะชูชัยบดินทร์ศรีอัมพวาจะเห็นได้เลยนะคะนั่นคือ
เค้กเป็นรูป
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์